ขอบคุณท่านนายห้างวินัยวีระพุทธชงครับให้การสนับสนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอดขอบคุณกาแฟดีเซเว่นดีเข้มโดนจนหยดสุดท้ายบริษัทบุญส่งโอสถจำกัดยาดองเหล้าตราเกาเหลียนยาแก้ไอตราอาปาเช่เม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่น้ำมันยาตรามาวินพร้อมด้วยแป้งโยคีในรัศมีวงกลมและขอบคุณคุณณรงค์ว่องประเสริฐการบริษัททวินสเปเชียลจำกัดขอขอบพระคุณครับ
ยังคงเบียดเข้าหาเหมือนเดิมนะครับเหนือพยัคฆ์เอาละครับแต่ว่ายกนี้นี่เริ่มจะขวางจะแทงได้เจ็บๆเหมือนกันแล้วครับสิงห์ทองน้อยโอ้เสียงเชียร์นี่ก็คือเวทีไปแล้วนะครับสิงห์ทองน้อยตีได้ มาดูว่าเหนือพยัคฆ์ก็พยายามจะเบียดมั่นใจในความแข็งแรงความแข็งแกร่งพยายามจะบดไปเรื่อยวงในสิงห์ทองน้อยมีลูกไล่แขนแล้วก็แทงสู้แล้วครับเอาละครับแบบนี้สนุกแน่นอนแล้วครับ
เริ่มจะมีขึ้นคอได้ครับเดินขยับเข้ามาครับศอกนำเข้ามาก่อนเจอเสียบเจอนี่ครับศอกสลับผลักออกไปก่อนครับโอ้ แม่ง้างมาดอกนี้ครับแล้วก็ตีบวกเข้าไป มีเสียบโต้คืนมาพยายามขวางหน้าครับ เสียบไปตีคืนเอาตีมาตีไปเสียบยัดเข้าไปอีกทีหนึ่งครับเข่าสุดท้ายของเหนือพยัคฆ์
นี่ครับมายกนี้ครับ มาได้รู้แล้วครับรู้เรื่องดูครับเอานายมัด ตีเข้าไปก่อนนี่ครับมาตอนนี้เด้งแล้วก็ มันอยู่ข้างเชือกไปนิดนึงแกะออกมาก่อน
ยังคงเบียดเหมือนเดิม ดูว่าเหนือพยัคฆ์นั้นเดินขยับเข้าไปสิงห์ทองน้อยมีหมัดมีศอกนี่คอยบวกด้วยวงในก็เริ่มจะขวางเริ่มจะแทงได้แทงได้หนักๆแทงได้เจ็บๆมาดูว่าจะทำได้ต่อเนื่องหรือเปล่าโอ้โหพยายามจะกดเลยครับมีลูกขวางแล้วก็แทงแรงๆครับเหนือพยัคฆ์เอาเบียดเข้าไปตอนนี้สงครามเข่าทั้งเข่าทั้งศอกนะครับแลกกันแบบไม่มีใครยอมใครแล้วครับ
พยายามเบียดเข้าไปเลยครับ สิงห์ทองน้อย เหนือพยัคฆ์เองก็พยายามเนี่ยมีลูกโต้ไว้ อ้าวจิ้มลำตัวมาครับเสียบขวาเข้าไปแทงซ้ายคืนแทงซ้ายครับ แยกมาก่อน ลุยครับลุยครับเอาศอกเข้าไปสับมาสับคืนเอาศอกอีกทีหนึ่งครับ เสียบเข่าซ้ายตีเข่าขวาคืนครับพยายามสกรูถอยหลังแต่แต่งตัวช้าโดนมาครับแต่งตัวช้าแล้วโดนมาครับสิงห์ทองน้อย
<laughs> นี่ครับ มาสดกันแบบนี้เลยครับโอ้โหตอนนี้มาเปิดเกมบ้างน้ำเงินสิงห์ทองน้อยโอ้โหแต่ว่าดูครับมาสงครามข่าวโอ้โหยกพร้อมๆกันเลย มานี่ครับมาขวางขวาง ติดมุมไปหน่อยนึงอ่ะดึงออกมาว่ากันต่อนี่ปลายยก3แล้วครับมาโอ้ยดูครับมาต่างฝ่ายโอ้ยศอกศอกมาบวกศอกโอ้โหเอาหมดยกก่อนครับหมดยกโอ้โหมันจริงๆหมดยกที่3ยอดมวยไทยยอดแชมป์โลกขวัญใจชาวไทยสอนให้ด้วยตัวเองเลยครับที่ไทยพยัคฆ์ยิมนะครับที่บึงคำพ้อยลำลูกกาคลอง6ขอบคุณมวยเด็ด 89 คลองสวนภูรีสอร์ทร้านอาหารหอมฟุ้งกุ้งเผา Talk of the Town Organizer หาดใหญ่ พร้อมด้วยน้ำจิ้มดับลันสารคาม น้ำจิ้มคุณภาพรสเด็ดจิ้มกับอะไรก็อร่อย JJ ปอซาวน่าและน้ำปลาร้าสุขสันต์นะครับ รสชาติความนัวที่คุณพิสูจน์ได้ ยินดีรับตัวแทนนะครับ ติดต่อได้ที่คุณจิ้น JJ ขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับยาฉีดมาหลายกำปั้นเลยนะครับให้กับสิงห์ทองน้อยนะครับ ยกนี้ก็พยายามจะชิงเดินเข้าไปโอ้โหแต่ว่าเหนือพยัคฆ์มีศอกสับเข้าไปแล้วก็ทุ้งมาครับแต่ละเม็ดนี่หนักๆทั้งนั้นนะครับรูปร่างดีอยู่ที่การยืนระยะแล้วครับสิงห์ทองน้อยดูว่าเวลาแทงก็แทงได้แต่จะทำได้ต่อเนื่องหรือเปล่าเสียงเชียร์ก็รออยู่นะครับ
มาเข้าได้เข้าเข็มกันต่อครับโดยเฉพาะวงในครับศอกนำซับโอ้โห วืดวาดไปครับ ถ้าโดนนี่น่าจะมีเลี้ยวครับ พยายามขวางหน้าครับพยายามเป็นตัวขวางหน้าครับอีกคนนึงก็จะขึ้นคอยได้ แยกมาครับ ยื้อกันหน้าดูวงในเดินเข้าไปศอกนำอีกแล้วสิงห์ทองน้อยเสียบไม่เสียบครับเจอซ้ายของเหนือพยัคฆ์มาตีซ้ายคืนครับตีแล้วเกี่ยวกางเกงซะด้วยตีแล้วเกี่ยวกางเกงซะด้วยครับโชว์ขอบกางเกงในนิดนึงให้เห็นความเซ็กซี่ครับ
<laughs> เนี่ยครับมาเอ้า เสียบเข้าไปโอ้โหดูครับมาสงครามเข่าแล้วครับตอนนี้ นี่ครับแม่ยกโอ้โหขยันยกครับแดงตอนนี้แต่ว่านี่ลูกจบลูกสุดท้ายเอาคืนได้สวยเลยครับสิงห์ทองน้อยเอาขึ้นมาว่ากันต่อ
โอ้เวลามานี่มาเป็นชุดเลยนะครับเหนือพยัคฆ์ไอ้ไม่ยั้งเหมือนกันแต่สิงห์ทองน้อยนี่ได้เหลี่ยมช่วยเอาละครับเสียงเชียร์ก็รออยู่นะครับทีมงานนี่สั่งเดินนะครับแต่ว่าเหนือพยัคฆ์นั้นมาชิงเดินก่อนเบียดเข้าไปปล้ำในตีเข่านี่นะครับโอ้วงนอกมีแข้งขวาอยู่ที่เรี่ยวแรงอย่างที่บอกนะครับนี่โอ้มาแล้วครับสิงห์พยัคฆ์เม็ดนี้นี่แทงได้สวยเลยนะครับ
โอ้พยายามชิงเดินชิงทำเลยครับเหนือพยัคฆ์เอาเสียบเข้าไปอ้าวเจอศอกมาแต่ข้างล่างมีเข่าครับเข้าไปถึงก่อนศอกครับตีอีกทีหนึ่งครับ กดแป๊บแยกมาครับ ขยับเข้าไปครับ เหนือพยัคฆ์นี่ครับโอ้โหซ้ายครับ แล้วดูครับ โดนเข้าไปครับ เจอเข้าไปทำท่าแข็งทำท่าหยุดเหมือนกันเลยครับแล้วก็ลุยต่อครับ ศอกดักไว้เสียบซ้ายเสียบซ้ายไหวไหมไหวหรือเปล่าไหวหรือเปล่าไหวหรือเปล่าขอเสียงหน่อย โอ้ไม่ไหวครับ โดนเข้าไปซ้ำๆครับยกนี้แกมาเดิมเร่งเดินทำแล้วมาโดนสะสมไปเยอะครับ ทางด้านของสิงห์ทองน้อยครับ จุกครับ แต่ว่าปลอดภัยนะครับอยู่ในการดูแลของคุณหมอจิรศักดิ์บุภาชาติครับท้ายสุดก็เป็นเหนือพยัคฆ์พุฒประชาชื่นครับจบที่ยก4ครับ
นี่ครับ ผู้ชนะของเราครับ นี่ครับโอ้โหดูครับมาโชว์ฉายสวยเลยครับ อ่ะไม่เป็นไรครับก็ถือว่าชกกันสนุกเลยครับมาแต่มาพลาดโดนชุดสุดท้ายเข้าไปนี่แหละครับ ดูครับจังหวะไฮไลท์ช็อตเด็ดนะครับ โอ้โหเสียบเสียบเสียบเนี่ยครับมาพอเห็นช่องปุ๊บแกโอ้โหไม่เว้นช่องไฟเลยครับเหนือพยัคฆ์ถึงตัวแล้วก็นี่ครับชุดใหญ่ชุดใหญ่ครับโอ้โหวินาทีทองดีจริงๆครับ โอ้โหดูครับว่า โอ้โหช่วงหลังๆแกก็ยืนด้วยหัวใจแล้วครับฝ่ายน้ำเงินนะครับเจ้าสิงห์ทองน้อย